วันนี้เรามีหนึ่งตัวอย่างมาพากันฝึกนะคะสำหรับวันนี้โจทย์บอกว่าถ้าลำดับเลขคณิตมี a หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสอง และ a สอง เท่ากับ สามสิบห้า จงหาพจน์ที่ หนึ่งร้อย ของลำดับนี้จากโจทย์นะคะ หลายๆ คนจำได้หรือเปล่าคะว่าคำว่าพจน์ที่ หนึ่งร้อย คืออะไร a หนึ่งร้อย ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ a หนึ่งร้อย นะคะ แต่โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง a หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง a สอง เป็น สามสิบห้า จะหาพจน์ที่ หนึ่งร้อย เราต้องหาอะไรเพิ่มคะ จากสูตร a หนึ่ง ตัวนี้นะคะ an เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย n ลบด้วย หนึ่ง คูณด้วย d ตอนนี้ a หนึ่ง รู้แล้ว n รู้แล้ว เพราะต้องการทราบพจน์ที่ หนึ่งร้อย d ยังไม่รู้ก็เลยต้องหา d นะคะ ดังนั้นในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เขียนว่าเนื่องจากทราบ a หนึ่ง แล้ว a สอง แล้ว ดังนั้น d ที่เราจะหาก็พจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ในลำดับติดกันนะคะ ก็เอา สามสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบสอง เป็น สิบสาม เมื่อ d รู้แล้วก็แทนในการหาพจน์ทั่วไป an เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย n ลบด้วย หนึ่ง คูณด้วย d เราก็แทนค่าลงไป a หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง n เป็นพจน์ที่ หนึ่งร้อย ที่เราอยากรู้นะคะ ต่อไป n เป็น หนึ่งร้อย d เป็น สิบสาม เราก็แทนค่าเรียบร้อยก็ดำเนินการหาคำตอบทันทีนะคะ ในข้อนี้ได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้า ได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้า ซึ่ง เรื่องสำคัญอีกอย่างคือ อย่าลืมสรุปด้วยนะคะว่านั่นคือพจน์ที่ หนึ่งร้อย ของลำดับนี้คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้า ทำไมนั่นหรอ เพราะโจทย์ต้องการทราบพจน์ที่ หนึ่งร้อย เป็นใคร ดังนั้นเราก็ต้องสรุปสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะสำหรับวันนี้สั้นๆเลยทำยังไงนะคะ ขั้นที่หนึ่งเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ขั้นที่สองก็ทำอะไรนะคะ หาสิ่งที่โจทย์ขาดเสร็จแล้วเราก็ขั้นที่สามก็แทนค่าลงไปในสูตรการหาพจน์ทั่วไปนะคะ อย่าลืมขั้นสุดท้ายก็ทำไงนะ ตอบอย่าลืมสรุปคำตอบในสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะสำหรับวันนี้ขอเป็นวันดีๆ เอฟ ซี see you.